สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา
วันนี้มาแกะกล่องจุ่มกันนะคะ
เต้เดอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มน้องแมวนะคะ มีทั้งหมด
ใช่
หกสีหนึ่ง secret ค่ะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ สวยมาก
ถูกต้องค่ะ น้องซิซ่าอยากได้สีไหนคะ
อยากได้สีชม
โชว์ให้กล้องดูด้วยค่ะ สีชมพู
ชมพูกับ secret ค่ะ
โอเคค่ะ ใครจะเป็นคนแกะก่อนคะ
พี่ค่ะ
<laughs> ให้พี่แกะก่อนอีกแล้วเหรอ ให้ซิซ่าแกะก่อนบ้างไหม โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องแกะนะคะ เดี๋ยวเจ๊ช่วยถือ นี่ค่ะ อย่ามือบังกล้องค่ะ ได้ไหมเอ่ย โอเคนะคะ ซึ่ง โอ้ แกะไม่ตรงรอยเลยทุกคนดู เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้มาให้น้องนะคะ เอาถุงมาให้น้องเนาะ อุ๊ย จะเห็นการ์ดแล้วค่ะ ทุกคนเราเห็นการ์ดแล้ว อุ๊ย อุ๊ย <laughs> น่ารักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องชอบแน่นะคะ นี่เนาะ แกะได้ไหมคะ อุ๊ย ได้แล้ว ขออนุญาตนะคะ ช่วยกล้องดู ช่วยกล้องดู เฮ้ย เฮ้ย น่ารักมาก อุ๊ย ดูทุกคนดู นี่ความ detail เนาะ อุ๊ย มี มีตุ้งติ้งห้อยอย่างนี้ด้วยอ่ะ น่ารักเนาะ น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
โอเค อันนี้
อ้าวนี่ไง
จะเป็นตาเนาะ จะแกะไหม จะแกะเลยไหมคะ แกะเลย เดี๋ยวแกะให้แล้วก็ให้ผู้ชมดูด้วย โห ทุกคนคือกระดาษมัน มันเหนียวมากเพราะอะไรอ่ะ อืม กันชื้น อุ๊ย น่ารักอ่ะ มันแบบ น่ารักมาก ต่อไปจะเป็นของเจเจนะคะ ซึ่ง
ไม่รู้ว่า secret หรือเปล่าตัวเดียวเนี่ย
เออ
secret ปะเนี่ย
secret เหรอ ทำไมมันไม่มีเขียน ทำไมมันไม่มีข้างกล่องอะ
อ้าว ตัวนี้เปล่าไม่ใช่อ่ะ
ทุกคน เอาดีๆเด้อ ได้ secret เหรอ เดี๋ยวนะ
ถ้าซีดูการ์ดนี้ secret ป่ะ
มันไม่ขึ้นอ่ะ มันเขียนว่า lucky
Lucky secret ป่ะลองอ่านลองอ่าน secret ดีว่าไซถ้า lucky คือ secret ไหนลองอ่าน
ไม่รู้อะค่ะ จริงๆอะ ข้างกล่องมันเหมือนจะเป็นตัว ตัวน้องแมวสีดำ แต่พอออกมามันเป็นอีกสีนึง ใช่ไหม
ใช
นี่อันนี้การ์ดสีดำค่ะ
่
หรือว่าเขาอาจจะทำสีเพี้ยนหรือเปล่า
นี่
จริงๆน้องเป็นสีนี้อยู่
ทุกคนช่วยบอกหน่อยว่าสีอะไรอ่ะ
ทุกคนช่วยบอกหน่อยนะคะ คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยว
ใครรู้บอกหน่อย
เดี๋ยวเจเจจะแกะบ้างนะคะ
แต่
แกะเลย
แต่ดูดูการ์ดให้นะ
เจเจอยากได้สีชมพู
โอเคเดี๋ยว
ม่วง แล้วก็ฟ้าประมาณนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะดูการ์ดให้
ซีซ่าห้ามบอกนะว่าสีอะไร อุ๊ย นี่แหละค่ะสนุกของกล่องสุ่มนะคะ อย่าเพิ่งบอกนะ ห้ามบอก อันนี้นะคะจะเป็นซองเนาะ เดี๋ยวเจเจให้ดูรอบๆ อย่าล้วงการ์ดออกมานะ โอเค และเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะแกะตรงนี้นะคะ เฮ้ย เอ้ย ทำไมได้สีนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ คือ <laughs> เออ เอ้ย ทำไมมันติดอะไรอ่ะ อะไรอะไรอะไร โอเค ทุกคน คือเราได้เป็นสีนี้ สีนี้ เหมือนกันไหมอ่ะ มัน มันมีข้างกล่องใช่ไหม ก็คือตัวนี้ ก็คือน้องคนนี้ ใช่ เราได้สีที่ไม่ได้อยากได้ทั้งคู่เลย ฮัลโหล ฮัลโหล ไหน เอา เอามาดู นี่ ท่าดี เว้ย สีคู่กันด้วย คู่ แดงน้ำเงิน เฮ้ย น่ารักมาก เอ้ย เดี๋ยวเจ๊ลืมแกะหน้าค่ะ
มันเกะ
ตาดา
ตัวนี้เนี่ยว่า
นี่ค่ะ ให้ทุกคนดู นี่ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่เห็นไหม
อืม
ตาน้องเราวิวมาก
นี่นะคะ ก็จะเป็นดีเทลใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวให้ดูของเจ๊ๆก่อน น้องจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ของซีซ่าสิคะ ใกล้กว่านี้ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ อ่า
ถ้าเป็นห่วงกุญแจด้วยนะ
ใช่ทุกคน อย่าลืมไปซื้อนะคะ มันสามารถเอามาห้อยกระเป๋าเก๋ๆได้เลยนะ
ใช่ นี่
วันนี้เราสองคนก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
บ๊ายบาย